ข้าพเจ้าปวีชนเลิศปัญญาวณิชกุลมาทำบุญตักบาตรทำบุญสังฆทานที่วัดพระศรีมหาธาตุในวันนี้ พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันครบรอบ สามสิบ วันที่ทองดำจากแม่ไปแล้วนะ อืม วันเวลาก็ผ่านสำหรับเดือนนี้ของแม่ก็ผ่านไปช้ามาก แม่ก็ขอให้วิญญาณของทองดำลูกรักของแม่เนี่ยมารับบุญกุศลนะลูกนะ รับแล้วแม่ก็อวยพรให้หนูว่าไปเกิดในภพภูมิที่ดี แม่ถวายผ้าไตรจีวรไปให้ด้วยนะคะ แม่ก็จะทำบุญไปให้เรื่อยๆ อยากให้หนูได้เกิดมาเป็นพระ แล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็ไม่มีโรคร้ายใดๆมาย่างกายในชีวิตของทองดำไปเลยนะ ทุกภพทุกชาติ แล้วก็ชาติหน้ามีจริงก็ขอให้เรากลับมาเกิดมาเจอเป็นแม่ลูกกัน แม่กับน้องอ่ะที่คิดถึงทองดำเสมอ ก็มาเข้าฝันพวกเราบ้างนะ แล้วทองดำจะไปอยู่ที่ไหนก็ตามแต่ก็ขอให้มีแสงเทียน แสงตะเกียงน้ำมันในวัดนะที่แม่หยอดให้ติดตัวไปด้วยนะลูก